การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมีเด็กชายชื่อว่าเต่า เต่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน และมักจะคิดว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่สอนนั้นไม่สำคัญเขามักจะใช้เวลาทั้งวันวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ และหลีกเลี่ยงการทำการบ้านอยู่เสมอวันหนึ่งเต่าพบกับชายชราผู้หนึ่งที่นั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ชายชรามีใบหน้าอ่อนโยน และมีรอยยิ้มที่อบอุ่นเขาจึงตัดสินใจเข้าไปถามชายชราว่า ท่านปู่ข้าสงสัยว่าทำไมข้าถึงต้องเรียนหนังสือทำไมข้าถึงต้องฟังคำสั่งของผู้ใหญ่ด้วย ชายชรายิ้มแล้วตอบว่าเจ้าหนู การเรียนรู้ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้หากเจ้าไม่ดูแลต้นไม้ ตั้งแต่เล็กต้นไม้นั้น ก็จะไม่โตขึ้นอย่างแข็งแรง และไม่สามารถให้ร่มเงาหรือผลไม้ได้แต่ถ้าเจ้าใส่ใจ และดูแลมันต้นไม้นั้นจะเติบโตและให้ผลที่หวานฉ่ำแก่เจ้าในภายหลัง เต่าฟังแล้วเริ่มคิดตามแต่เขายังไม่เข้าใจอย่างแท้จริงชายชรา จึงชวนเต่าไปที่สวนหลังบ้านที่นั่นมีต้นไม้เล็กๆหลายต้นชายชราบอกว่า ลองปลูกต้นไม้สักต้นแล้ว เจ้าจะเข้าใจ เต่าตัดสินใจปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเขาคอยรดน้ำและดูแลมันอย่างดีจนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายเดือน ต้นไม้ของเต่าก็เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง และเริ่มมีผลเล็กๆงอกออกมาเมื่อเต่าลิ้มรสผลไม้ที่เขาปลูกเองเขารู้สึกถึงความภาคภูมิใจ และความสุขขออย่างมากเต่าจึงเริ่มเข้าใจว่าการเรียนรู้ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ต้องใช้ความพยายามและความอดทน แต่ผลที่ได้กลับมานั้นมีค่า และทำให้ชีวิตขององค์เขาดีขึ้นในที่สุด นับจากนั้นมาเต่าก็ตั้งใจเรียนและฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่เขารู้ว่าแม้สิ่งที่ทำในวันนี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่ในวันข้างหน้ามันจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่า และช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในอนาคต